สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับ ชาวสวน คุณใหญ่
บิ๊กคิงครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขั้นตอนเราก็พยายามให้น้ำ สม่ำเสมอ
อันนี้คือต้นอะไรคะ
อย่าให้ขาดน้ำ
อันนี้คือต้นอะไร
ตัวนี้ดูจากใบแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นหมอนทองนะครับ ตัวข้างๆน่าจะเป็นก้านยาว เราปลูกไว้ข้างๆกัน สิ่งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนเราปลูกทุเรียน เรา อย่าเชื่อใครมากนะครับ คนหวังดีก็มีคนหวังร้ายก็มี ก็อันนี้ก็ลองมาหลายรูปแบบหลายวิธีหลายคำพูดนะครับ แต่ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะครับ ส่วนมากเขาก็บอกว่าอย่าใส่ปูนขาวนะครับ ปูนขาวมันก็อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่เชื่อนะครับ ก็ใส่ปูนขาวเข้าไปเลยนะครับ เพื่อที่อันดับแรกเลยนะครับ ปูนขาวเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่การปรับปรุงสภาพดิน ยังช่วยในการฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียนะครับ เชื้อโรคเชื้ออะไรพวกที่อยู่ในดินนะครับ หลักการหนึ่งนะครับ ปูนขาวเลยที่จะช่วยก็คือ เชื้อรานะครับ เชื้อราจะเกิดในส่วนมากก็คือ pH ที่มันจะเป็นกรด นะครับ การใส่ปูนขาวก็ใส่ปริมาณที่พอเหมาะก็สามารถฆ่าเชื้อราได้นะครับ
อันนี้เอามาปลูกตั้งแต่ต้นเท่าไหร่คะ กี่เซน
นี่เราปลูกต้นเล็กๆเลยนะครับ ต้นประมาณสักน่าจะประมาณ40 เซนนะครับ ต้นไม่ใหญ่ ก็ตอนนี้ผ่านมาประมาณสัก 5-6 เดือนได้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต้นเล็กก็มีต้นใหญ่ก็มีนะครับ จริงๆแล้วมันตอนที่เราปลูกที่แรกมันชะงักมันเหมือนจะตายแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ที่เอาฟางมาใส่นี่ดีหรือไม่ดีคะ
ข้อดีของฟางก็เป็นการคุมพวกเศษหญ้านี้นะครับ พวกหญ้าเล็กๆพวกนี้ไม่ให้มันเกิดนะครับ อีกหนึ่งก็คือกัน ความชื้นนะครับ ให้มันรักษาความชื้นเวลารดน้ำเนี่ยมันก็จะคุมให้มันเปียกชื้นอยู่ แล้วก็ ไม่ได้ใช้น้ำเยอะนะครับ ถ้าเกิดเราไม่คุมนะครับหนึ่งแหละนะครับ มันจะคายนะครับ คายความชื้นออกเร็ว ก็ใช้วิธีการนี้นะฮะ ถามว่าดีไหมบางอย่างก็ไม่ดีครับ ก็เป็นตัวสะสมมดแมลง เต็มเลย เดี๋ยวก็ไก่ก็จะมาเคลียร์
อย่าใช้ทฤษฎีเยอะ
อย่าใช้ทฤษฎีเยอะนะครับ ใช้ความใส่ใจกับมันนะครับ ใส่ใจ ก็ รักในสิ่งที่ทำ